Vlog เที่ยวสวนสัตว์เขาเขียวครับ
มาดูอะไรครับ
มาดูอะไรก็ไม่รู้ครับ ไม่รู้มาทำไม
มันจะคงจะครับอะไรวะ กูอยากดูเพนกวินอย่างเดียวอะวันนี้อยากมาดูอะไรครับ
อยากดูไอ้น้ากินหมูเด้ง
เอ้ย ไอ้น้ำไม่มา
เอาเนื้อน้ำไม่มา
มันตกรถ
ใช่เหรอ
เอ้ยน้าตกรถ
โม้ไอ้เหี้ย
เอ้า ก็ห้องสองมันไม่มีนะ ฮาริครับ วันนี้อยากมาดูอะไรครับ
มึงพูด
ฮะ
ไม่รู้เว้ย
ไม่รู้เลยคืออะไร ฮะ เอ้าเราก็ต้องห้ามพูดคำหยาบบ้างดิ คลิปนี้เราต้องแบบเด็กดี เด็กดีศรีบดินทร์ไง มาออกสถานที่อ่ะ เออ
ใช่เหรออยู่ติดหรอมันติดหรอ
มาดูวันนี้มาดูอะไรครับ
มาดู มาดูลิง
ฮะ
เนี่ยลิง
ห้องน้ำอ่ะในห้องน้ำมันมีลิงอยู่
จริงเหรอ ลิงแบบลิงตัวจริง ๆ เลยเหรอ
มันกินต้นไม้อยู่
ไหน
ไหนวะ
ไอตัวอะไรวะ เฮ้ยสล็อตเหรอ ไหนสล็อตอ่ะ
เฮียกูมาดูหมูเด้งได้สล็อตเฉย
เอ้ยนั่นไงสล็อต อ่า วันนี้มาดูอะไรครับ
มาดูหมูเด้งค่ะ
อ๋อ
แต่กลิ่นไม่ไหว ใหญ่อะโอ๊ยตกใจ มามาหมูเด้ง
นี้ถ้าจำชื่อไม่ได้
อันนี้ทำรายการอะไรเนี่ย
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้คิดอะไรชื่อรายการ
เอา
ไปเรื่อยอะ
รายการชื่อไปเรื่อยใช่ไหมครับ
ไม่ครับ อันนั้นมีลิขสิทธิ์แล้ว
เอาเดี๋ยวเผลอทำกล้องตกเข้าไปในกรงฮิปโปทำไงเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
เอ้าได้เหรอวะ
ฮิปโปมันไม่กินหรอก
โอ้ยจูน
วันนี้มาดูอะไร
มาดู Temdi ค่ะ
อะไม่มาดูหมูเด้งเหรอ
มาดู Temdi ค่ะ
เนี่ยแฟนคลับตัวจริงคนเนี้ย
ทำไมเราต้องเป็นคนดำเนินวะ
มันเป็นหนึ่งไม่อยู่ นะครับถึงหมูเด้งแล้วนะครับ
อยากกินเนื้อหมูเด้งว่ะ
ดี Temdi ปะคะ
วันนี้มาดูอะไรครับ
วันนี้มาดูหมูเด้งอุ้ยเต็มดี
อยากเข้ากล้องบ้างจังเลย
เอ้ยไอ้นั่นจะจุ่มเข้ากล้องแล้ว
ไปไหนอ่ะ ไม่น่าเฮียแน่เลยอ่ะ
มาดู
Temdi เหรอ
อันนี้ปล่อยปล่อย
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ปล่อยปล่อย
เป็น เอฟ ซี Temdi นะคะ
อันนี้มาดูอะไรมาดูอะไร
มาดูหมูเด้ง
ทำไมมีคนมาดูหมูเด้งอ่ะเพนกวินกูอ่ะ
มึงได้ถ่ายปะ
กูถ่าย insert ไปแล้ว
กูได้ดูมันจะทัดทีสัตว์
กูยังไม่เห็นเลยอ่ะ
มันอยู่นู่นอยู่นู่น
อือหือไหนวะสนุกไหมครับได้ดูหมูเด้ง
หมูเด้งหนีไปแล้ว
หมูเด้งเป็นไงบ้างครับได้ดูหมูเด้ง
หมูเด้งน่ารักมากเลยค่ะ
โอเคครับ ยังไม่ไม่มีใครสนใจเพนกวินกูเลยเหรอ
ไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าเห็นในตารางมันบอกว่าได้ดูเพนกวินด้วย
ต่อกันนี้
เราไปดูยีราฟกันครับ
เราไปดูยีราฟครับทุกคน
เราจะไปให้อาหารยีราฟกันครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ผมจะจับลิ้นยีราฟ ยากยาก
ผมอยากโดนยีราฟเลีย
เคยให้อาหารยีราฟปะ
ไม่เคย
อยากดูตัวอะไร
ยีราฟ
อยากดูยีราฟครับอยากให้อาหารยีราฟ
อยากดูคาปิบาร่าพี่
คาปิบาร่า อีกอีกนานไหมอะพี่
พี่จะพาเดิน
อ๋อ
ขอยิงไหมขอยิง
ไปขึ้นรถตรงนู้นกัน
ยิงยีราฟ
โค้หันตูดมาดิกูยิง
ยิงยีราฟ
ไปเรื่อยเลยนี่
ด้านในมีไหมเดี๋ยวรอพี่นี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปดูข้างในก่อน
ไปครับสี่อ่ะไปดูยีราฟกันครับโอ้โหอย่างดำอ๋อโอเคมีทรงมีสูตรป่ะเขาบอกร้านตรงนี้แพงอย่าไปซื้อสองร้านนี้แพงเอาไปซื้อตรงนู้น
แต่ละสไตล์หน้า
เข้าใจทุกอย่าง เข้าใจทุกอย่างแล้วเพื่อน I understand it now
ได้หนาวไหม
ไปดูยีราฟไหมครับอยากให้อาหารยีราฟแมงโดนยีราฟเลีย
ห้ามให้อาหาร
ห้ามให้
สังงั้น
ที่มาจากภายนอก
อ๋อ นี่นะครับ ให้อาหารยีราฟแล้วดูยีราฟครับต้องซื้ออาหารก่อนยีราฟอยู่นู่นแล้วดูจะให้อาหารได้ยังไงวะ
โดนยีราฟหลอกแล้ว
โดน scam นะครับโดน scam
เฮ้ยชนแม่งเลย
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เฮ้ยนี่
เฮ้ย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 ตัวอะไรวะสีขา
เย้โอ้โหแล้วเนี่ย
โอ้วิ่งเหมือนไอ้กิจเลยไอ้กิจก็วิ่งท่านี้แหละแล้วก็ล้มสะดุดขาตัวเอง
เล่นตัวจัดอ่ะเอาลงไม่ได้ได้ได้ครับ
อ้าวโดนเฮ้ยสี่หนึ่งนะสี่หนึ่งไม่ถือว่าลุมนะ
สี่สอง
เฮ้ยมันบุกมันบุกมันบุก
ไอ้กิจไอ้กิจไอ้กิจอ่ะเลี้ยวกลับ
เยี่ยมันไม่สนใจเลยอ่ะ
มึงดูข้างล่างดิ
โอ้โหเออว่ะเฮ้ยตอนก้มไปแดกไม่ได้ไง
นะครับนี่หนึ่งในคนโดนหลอกนะครับ
ปวดเอือ ถือไว้ก็ทำใจนิดหน่อยนะโอ้โหกลิ่นไม่งอย่างหอมเลยเพื่อน
มาแล้วเรียบร้อยครับนี่คือบุคคล
อันนี้คือกลิ่นเฮี้ยวะกลิ่นแม่โอ้ย
มามามาว่ะ
เฮ้ยมีนกกระจอกเมฆด้วย
สาวสวยบัวปาร์ตี้
ไอ้นี่อย่างมั่ว
เฮ้ยมาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ลิ้มลองคนแรก
ไก่ในดงอะไรก็ไม่รู้
หน้าที่ของพี่ชายคืออะไรวะ
โอ้โห
จะตกไหม
ถ้าหล่นเดี๋ยวแค่
จบอ่ะไอ้ยถ้าหล่นไม่เหี้ยเลยนะมันมีคลิปนึงที่คนมันเปิดเพลง
ไอ้มึงไปอินเสิร์ตในปาก
มันตกอ่ะมันตกเลยอ่ะเฮ้ยมันกินแล้วมันกินแล้วกินไก่ดิ
ไก่แม่งน่ารักจัด
ไก่เหี้ยเออว่ะแต่เป็นตัวอ้วนตัวตาจัดวะ
ลงมันแต่ไกลเลย
ไม่เหมือนเนี่ยเมฆสีทองอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอา
เห็นไก่แล้วอยากเล่น Roblox คือเหี้ยอะไรวะ
มึงอะไรอ่ะ ตัวไหนนะตัวเล็กหรือ
ไอ้กิน
มึงว่าควายหนึ่งหนึ่งกับยีราฟชนะปะใครกล้ามึงลงไปเลยสองเวียนเนี่ย มันหนึ่งหนึ่งลงไปแล้วมันขึ้นมาไม่ได้
ไปหาเร็ววะ ไอ้กายไปหาเร็ววะน่ะ
แดกทั้งก้านไอ้ตัวนี้แดกแค่ใบไอ้ตัวนั้นแดกทั้งก้านเอาทิ้งด้วย
เล่นแต่คอ
สวัสดีครับโบโบ
วันนี้เราอยู่ที่ปารีส
ปารีสครับโบ
เรื่องมาทำอะไรครับโบโบ
เรามาหาพ่อกิน
โอ้ยลงไม่ได้ไปเหี้ยมันโดดลงมาได้เลยนะ
ไม่มันมีมันนี่
ใจ
อยู่ซ้ายบนอยู่ซ้ายบน
เสือคาราแฟ
เสือพาราแฟส
ไอ้เหี้ยแล้ว
โอ้ย
เลยเลยอ่ะ
มี
กินอิ่มเป็นบุฟเฟ่เลยอ่ะ
โอ้ยดูเสือดิ
อ๋อมันมีน้ำอยู่ข้างล่างวะ อุ้ย
อุ้ยไหนวะ
มี
โอ้โหเสือ
อะไร
ไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็นเสือเลยต้องไหว้แล้ว
มีชนะสัตว์กินเนื้อโอ้โห
อะไรไปไหนอะไรอะนายเสือ
สวัสดีค่ะ Temdi
เสือ
อันนี้เสือ ไม่อันนี้ลิง ไอโฟกกลับบ้านเกิด
ฟาดชา
วันนี้เราอยู่กับช่วงโฟกทำอะไร
เฮ้ยมึงถ่ายไข่มันดิ
คลิปตอนใหม่แล้ว
ไอ จี เอ็น พี ซี เอช เอ็ก เอ็น นะคะ
แจกว้าวแจกว้าว
เฉยเฉย
กูเหนื่อยว่ะ
เฮ้ย
ไฮยีน่า
มันเคยทำร้ายสกาแล้ว มันทำร้ายสกา
เดินสกา
สกาที่เป็นปืนปะ มูฟาซ่าจัด มูฟาซ่า
ซอยกันโชว์หน่อยครับ
สบายจัดมากเลย เป็นดารา
โอ้โหมึงดูคอมันดิ
ทำไมมันผอมยังวะเพื่อน
เออ ใช่อันนี้ลงตรงนี้ สวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
วันนี้สนุกไหม สนุกไหม
ก็ได้อยู่ครับ
วันนี้มาดูอะไรพิเศษอ่ะ
หมูเด้งแต่เด้งกี่โมง
ไอ้นอนอยู่ ทิ้งไปเลยเราจะไปไหนกันต่อ ไม่รู้เลยครับ
หวาดเสียว เป็นไรหรอกมั้งเร็วขนาดนี้
อ้วนอ้วน นอนอยู่ตรงไทย เอา
เนี่ยอยากดูโซนเนี้ยโซนลิงอ่ะ
ดูจังหวะจัดอะ แต่ตัวอื่นไม่กลางเลยแม่งก็ไม่หล่นนะ ไอ้ตะกี้มันกลางเพราะลมมันมาไงไม่ตัวอื่นกูไม่เห็นกลางเลย
อันนี้เรามาดูอะไรครับ
ดูช้าง หรือเปล่าไม่รู้ แต่ช้างดูเห็นทุกวันเลยนะ
มันชนะแก่นดีไง
เย้
นำทีมทีมลงสู่สนาม
ถ้าแม่งถ้าแม่งอยู่ในลิเวอร์พูลแม่งก็ฟานได้เหรอวะ เฮ้ยแม่งเยอะว่ะแม่งเยอะว่ะเฮ้ยนี่กัปตันเอ้าเฮียเฮ้ยอันนี้อาโนนะกัปตันสำรอง เฮ้ยเฮ้ยน่ารักจัด ไอ้มันเลี้ยงด้วยมันเลี้ยงแถวด้วย เฮ้ยเฮียนี่คือเสร็จอะดูดิเขียวอะ เออตรงเขียวเยอะตัวแล้วเนี่ย ใช่ป่ะเยอะตัวแล้วเนี่ย เอา
กัปตันลงลงลงเติมกันเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยอันนี้อันอันเจลอตตี้ไปได้ อันเจอ่ะ
อะไรวะเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยเล่นเลย
อะไรของไม่ผิดแผนนะไม่ผิดแผน
ไอ้ตัวนี้อะคูสติกกว่าเพื่อน
อีโกอีทอีโกอีท
ไอ้เหี้ยเพื่อนบอกกูอยากลงแล้วกูลงตามมึงได้ไหม มันลงเล่นตัวเดียวสัตว์ แล้วแม่งเรียนเก่ากันหมดอ่ะเฮ้ยเหี้ยมันมีอีกล็อตนึง มีอีกล็อตนึงดูดิ
ไอ้ทีมอะไรวะไอ้ทีมอะไรวะ
ยังเยอะเลยเหี้ย
เอาเอาอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นน้องเอา
เอา
เฮ้ยเกดไอ้เกด เฮ้ยไอ้นี่มีล้าวป่ะวะล้าวอยู่ที่หลัง
สำหรับนกเพนกวินนะครับที่ทุกท่านเห็นนี้นะครับจะเป็นในส่วนของนกเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบนั่นเองนะครับนกเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบนะครับถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของเขานะครับอยู่ที่ทวีปอเมริกาใต้นะครับพบมากนะครับในแถบชายฝั่งของประเทศชิลีนะครับและก็เปรูนั่นเองนะครับนกเพนกวิน
นี่ทำไมตามันเตี๋ยวเพื่อนเออคาปิบาร่าจีนไม่ไหนเนี่ย
เออมันคนเอเชียไง
แล้วนั่นมันตาตีทุกอันเลยวะ เขียวอ่ะ เฮ้ยมีตู้ได้สีเขียวโฟก
พี่ลิตเติ้ลจะเป็นทรงลำ
หาอยู่หาอยู่
สำรวจ
ไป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 สีเขียว
เฮ้ย
เฮียยาเล่นมา
เอาเอา แช่น้ำสบายสบาย
นู่นนู่นนู่น
เป็นไงบ้างชอบเพนกวินไหม ชอบแหละ
ม่วนเหมือนแม่ง
นี่ครับ
ใจให้มันแดกดิ
แบ็คลิสแบ็คลิสกวาง
ของกูอร่อย
โอ้โห โอ้โหเหี้ยของกูยังเหี่ยวอ่ะ
ยังไม่แดกด้วย
ของมึงไม่แต่งตึงอ่ะ
โอ้ย
มึงก็แย่เข้าปากมันนะระวังนนตาด้วยระวังนนตา
ให้มันเคี้ยวดิมึงจะให้มันเคี้ยวด้วย
ตากูแล้ว
ใจมันไม่อยากแดกของมึงอย่างมึงก็รู้ ไอ้ปันเนยมันไม่อยากกินของมึงเว้ย
ดูแม่งเล่นดิ
มันอยากกินมันอยากกินจัดอ่ะโอ้โห โอ้โหมันไม่กินของมึงหรอกของมึงมัน
ดูเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยว
ของมึงมันเหี่ยว
เฮ้ยมึงอย่ามาห้ามมันดิมันอยากกินของกูเว้ย
ไอ้เหี้ยมันอยากแดกของมึงจัดอะฮาริส
มันเยอะ
สัญชาติเดียวกันนั่นน่ะ พี่กวางมาเคยทำร้ายคนไหมพี่
นี่ครับ
เอาเอาคนนี้คนแรกเลยไอ้ตัวเตี้ยๆ
ครับ
แดงไข่มดแดง
สวนสัตว์สวนสัตว์สวนสัตว์
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ว้าว
ผมไม่เหมือนนะไอ้
ดัมโบ้ดัมโบ้ มันดูเหมือนแมมมอสเลยอ่ะ
เฮ้ยเราไม่ให้อาหารมันมันต้องได้
นายผมทรงอะไรเนี่ย
ดัมโบ้ดัมโบ้
กูไม่เห็นเลยเลยนอกจากหัวคน
ไม่เห็นสีชมพูเหมือนในก้านกล้วยเลยอ่ะ
แล้วดูดิไอไอตัวไอตัวไอตัวขวาแม่งกินอย่างไวอะตัวซ้ายแม่งแบบ ตัวซ้ายแม่ง slow life จัดอะแม่งแบบแม่งตุนอาหารไว้ก่อน เทคนิคการกินแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่มึงดูมึงดู เนี่ยเห็นป่ะมันมันตุนอาหารไว้ก่อน เทคนิคการกินอาหารแต่ละคนไม่เหมือนกันวะ ไอตัวนี้สายสายสายตนสายตน แล้วมึงดูตัวนี้ดิได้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 กินได้กินอ่ะ
พยายามให้ตัวใหญ่ให้มากนะ เพราะว่าตัวซ้ายมือเนี่ยเป็น
โอ้ไม่มีใครให้เลยน่าสงสารจัด
อะไรนะมันพิเศษเลย
ขวามือแต่นี่ก็ฉลาดเรื่องเวลาปากเต็มทุกวางจะวาง เอาวงเสร็จร้อยเป็นปาก
อันนี้อันนี้คือชื่อช้างเหรออ่านดิ
ไอ้เหี้ยสมมุติแบบควานช้างเรียกอะเฮ้ยมานี่หน่อยพระเสวตสุคนรัชเฮ้ย สุทธชาทานบรมนฤบาลสวามิภักดิ์ สุพิลักษณ์ณ เนตร
พอแล้วครับพอแล้วครับอันนี้คือหมดเวลาแล้ว
อะไรไอ้เหี้ย
ทำไมช้างมันชื่อยาวขนาดนั้นวะ
เออไอ้เหี้ยสมมติแบบถ้าเรียกแบบควานแม่งเรียกมาแบบ
ดูชื่อช้างดิ
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ชื่อช้างหรือเปล่า
สวนสัตว์เราเนี่ยก็มีการจัดรูปแบบนะครับ
อันเหลืออันนี้คือแบบบทบทแบบ ชมช้างมะ
ไม่โอ้ยเหี้ยกูยังไม่มีบทชมเลยช้างมีบทชมแล้ว
ใช่นี่เพราะว่ามันไม่เชื่อม มันไม่เชื่อมกูว่าน่าจะชื่อ
ชื่อเหรอ
กูว่าน่าจะชื่อ
โอ้โห
นี่นะครับนี่คือสมนี่นะครับนี่คือโฉมหน้าของพระเสวสัสสุคนราชาบรมนึกแล้วว่าพอแล้วครับพอแล้ว โอ้ยช้างแม่น้ำ
ยิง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 
ชีวิตแม่งสบายจัด
กูนี้กูเกิดเป็นช้างดีกว่า
โอ้ย ทำไมช้างว่ายน้ำแล้วไม่ผอมสักทีวะ
ถามไม่ได้ดิเพื่อน
ไอ้ร้านนี่ว่ายน้ำเก่งเลยมัน
โคตรเก่งอ่ะโคตรเก่งอ่ะคนนี้
ว้าว
ชีดชีดนะชีดชีด
น้ำน้ำ
โอ้ยโอ้ย
ก้อนเลย
มึงว่ามันเย็นปะโฟก
เย็นกูอยากโดดลงไปอยู่ อยากโดดอ่ะ
ไม่มาตรงนี้แล้ว
โอ้ยช้างตดเมื่อกี้มึงได้ยินป่ะ
ใช่เหรอ
เหมือนลง
เมื่อกี้ได้ยินป่ะตุบอ่ะช้างตด
ไม่ได้ใช่เหรอเพื่อน
เมื่อขี้อ่ะ
ช้างนี่แอบเนียนไหมเนี่ย
เออ
ช้างมีอารมณ์เหรอ
อะไรวะไอ้ปัน
อันนี้คือ หัวขึ้นมาหายใจ
อย่าพ่นมาเลยกูนะ
ตูดใหญ่ๆเฮ้ย
ว้าว โอ้ยแก๊ส
ช้างว่ายน้ำในรอบสิบเอ็ดนาฬิกานะครับขอขอบคุณนะครับคณะคุณครูน้องๆนักเรียน
โอ้ยเห็นแต่เห็นแต่ตัวไม่เห็นหัว นายนายนายโผล่หัวแล้วโผล่หัวให้เราเห็นได้ดินาย
นี่เป็นชั้นเลยนะ
โอ้โห ของจริงเนี่ย
เอาเอา เอากล้วยหล่นกล้วยหล่นกล้วยหล่น
โอ้โหเต็มปากเต็มปากเต็มคำ
เอาไว้กล้วยหล่น โอ้โหกินที่กินกว้างจัด
มันผิวยังวะ เจ๊เนี่ยโหด
สุกรโลกัน โอ้โหมีช้างน้ำ มึงว่าช้างน้ำมีจริงป่ะ ช้างมันขาถึงแน่วะเพื่อน
ใช่
เออ
มันมันเป็นไปได้ด้วยเหรอช้างว่ายน้ำกูว่า ซี จี ไอ
เออกูว่า ซี จี อะไรอ่ะ ไปมันจะหมดเวลาของเราแล้ว